เอาเหี้ยชกอีสัตว์ชกอี
อ้าว
เอามาดิ
ควาย ชกแม่งชกแม่งชกชกชกอีตายควาย
ข้างในตึกข้างในตึกตึกตึกกูสองสามตัวเลย
ปืนไม่มีชิบหายแล้ว
ไม่มีปืน
ชั้นสองบนหัว
ชิบหายแล้ว
ตีมะนี่ว่า
ตึกล้าง
ซ้ำไปยังอ่ะเมื่อกี้
ตามแล้ว
หนึ่ง
ชกตายแล้ว
ย้ำอยู่บนหัวอยู่บนหัว
ไม่มีปืนเลยอ่ะ ตึกเหี้ยอะไรเนี่ย
ดาดฟ้าป่ะ
ไม่มั่นใจว่ะเออด่านฟ้าเข้ามาข้างล่างละ หนีตึกนู้นเหรอ หนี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 มันหนีเฮ้ยตึกนู้นสองตัวตึกหน้าสองตัว
เออเห็นแล้วสองตัว
ข้ามมาดีกว่าก้าวข้ามความเจ็บปวดไป
ไม่มีเกาะเลยวะ
น็อกน็อกน็อกมันน็อก
สวย
ชิบหาย น็อกน็อกก็คือเพื่อนน็อกหรือใครน็อก
มันน็อกมันน็อกหนึ่ง
มันล็อก
ชุบได้ใช่ไหมชุบแล้ว ไม่รู้ว่าชุบได้ไหม
ชุบได้เพื่อน
มียาไหม
มี
โอเค
อย่าน็อกนะ กำลังตามซ้ำไป โอ้ มีอีกเปล่า
หมดตัวนี้หมดตรงนี้เฮีย
โอ้โหเฮียไม่มียาแล้วว่ะ
แมนเดตไม่มีเหรอ
เพชรเอายาน้ำมาก่อน
ไม่มีเลย
ชิบหายแล้ว เรียบร้อยโรงแรมฉีก
โอ้กูเจ็บว่ะโดนหัว สองตัวเหรอ
ไม่มีเกาะด้วยเฮีย
ตัว
ตรงไหนวะ
แลบใหญ่ โอเค
กูเข้าไปแล้วไอ้สัตว์ ยิง
โอ้ตรงนี้มี
สวย
โอ้ไม่เห็น เข้าดึงข้างในดีกว่าข้างในดึงข้างใน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่ตึงเลย
ไม่ตึงไม่ตึงจริงแต่เดียแหละไม่ตึงเพราะว่าตอนนี้ผ
ให้มีคนวิ่ง
มจะขึ้นเอทแล้ว
มีคนปักกี้เพชรหลังเราให้มาป้อม
คน
โอเคโอเค
ตรงบ้านหอบ้านหอบ้านหอ
อยู่นี่อยู่นี่
ยัดเลยไหมยัดเลยไหม
เพราะเขาปั๊มน้ำมันก็มีเวน
12 หลังใช่ไหม
ข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบน ตามมาตามมาหน่อยตามมาหน่อยข้างบน
กำลังตามกำลังตามกำลังตาม
ไอ้เพชร
ด้านล่างมีด้านล่างมี
เจอหลังกูไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย มันน็อกแล้ว
มีอีก ครับ
นี่ขับปักกี้ไปนู่น
มอไซค์อยู่บ้านหลังนี้
น็อกแล้วเหรอตัน
มี ไปด้วยไปด้วยไม่เป็นไร
โอ้ยเจ็บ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 
มอไซค์ข้างล่างบ้านเกือบน็อก ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ มันต้องโผล่มามันต้องโผล่มา
เชี่ยแล้ว
มันอยู่ชั้นไหน
ตาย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 
สวย สวยสวยสวย
บอกแล้วมันต้องโผล่มาไอ้เหี้ยนี่
อยู่ด้านล่าง
ลิ่นลิ่น
มีมาอีกมาอีกมาอีกมีมาอีก
ไอ้แม่เย็ด
โอเคโอเคเพื่อนดึงอยู่เพื่อนดึงอยู่
รถส้ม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 
ชิบหายแล้ว
โอ้โหโคตรเจ็บเลย
ตายแล้ว
อ่า
โคตรเจ็บอะ
ไอ้ตั้นได้ครับผมไม่กัน
โคตรเจ็บแต่ไม่ได้
ได้ตันหมดเลย ไอ้ตันแม่งขี้ลาดว่ะ
กระสุนจะหมด
คูณแปดเหลือ
อุ้ยเอ
เฮ้ย
นี่ไง
ดับยิงไอ้แม่เย็ด ข้างๆ
ผมไม่น็อกไอ้เหี้ย อย่างเจ็บอ่ะ
เอดับพ่อมึงตาย
โคตรเจ็บ เจ็บไอ้เหี้ย
ไปเก็บของเนียนๆแล้วไอ้เหี้ย
เจ็บสัสๆอ่ะ
เดี๋ยวมึงมาเจรจากูเดี๋ยวไอ้แม่เย็ดนี่
ตรงไหนวะ
ด้านหลังด้านหลัง
ไม่มีหมวกด้วย
หลังเนินเราหรือว่าอะไร
ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้พี่ตูเหมือนมาใกล้เลยว่ะฝั่งเนี้ย ไม่มีไอ้เหี้ย โอเค
เอาตัวนี้ก่อนไหม
โอ้ยเจ็บแล้วเพชรนู้นเนินสูง
เฮ้ยผมไปชุบเพื่อนดีกว่า โอเคสวยสวยสวย
ตายเลยปะ
น็อกนี่เลย
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ผมไม่มีสโมกนะ
ไม่เป็นไร
เพื่อน มียาใช่ไหม
มีไม่มีหมวก
โอเค ผมไม่ต่างกันเลย
<laughs>
ดูหัวผมดิ
เพื่อนเอากระป๋องไว้ครอบหัวเราไว้นะ
โล่งๆเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่
ทิมเลยทิมเลยทิมเลย
ไอ้ท่านเนิน
ขึ้นเลยขึ้นรถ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 เลย
เฮ้ยหนึ่งหลังมา
มันขับรถมาหรือว่าอะไร
หลังก็มาหลังก็มาอย่าบวกกับตัวหลังนะตัวหลังมาอีกสอง
ขับรถมาบักกี้จอด
ให้มันขับมาให้มันขับมาให้มันขับมา
เร็วกว่าฟ้าอีกเพื่อนฟ้าอีก
นี่ดูสเต็ปมันเอาเอ้ยทำไมมันเอาปืน
เฮ้ย วิลสัน
ตัวหลังไม่เห็นเลยอะตัวหลัง
เพื่อนอยู่รถก็ได้นะ
ตัวหลังมันอยู่หน้าห้องน้ำตัน
นี่ เดี๋ยวขับไปเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวขับไปให้
ห้องน้ำถนนอะ
นี่ดูสการการโจ๊กขั้นสุดยอดวู้ฮู้
เฮ้ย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 ตัวหลังอยู่นี่ สี่ตัวสี่ตัว
มันไม่รู้ว่าเรามามันไม่รู้มันไม่รู้
หาทุไม่รู้เลย
มันยิ มันโดดแบงล่างโดดแบงล่าง
ข้างล่างมี
โอ้ย
น็อก
เพชรมันขึ้นยังไงล่ะ
โอ้ยเพชรเกือบตาย ตกน้ำ
เอ้า
เฮียเฮียเฮียตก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 
โอ้โหงานเข้าเอ้ย
ตกตกตก
ตันตันเดินหน่อย
ตกยังไง
อุตส่าห์ยืนนะลูกซองยิงมันโง่ๆเฮียยิงสวนแตกกันเลย
เพชรตกมาเกือบตายเฮีย
ทุบได้ใช่ไหมโอเค
เอาเพชรไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
หมดยัง
ของมันก็น้อยนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังแค่ดาวอยู่
ของมันเทพไม่มีเฮียอะไรเลย
เฮ้ยมีข้างบนบนเขา
ไอ้เหี้ย
ขอ damage แล้วกัน
มีอีกบนหัวบนหัวบนหัว
เจริญแล้ว นี่กับตี้นี้แม่งถาโถมชีวิต
เฮ้ยยิงไม่ออกไอ้เหี้ย
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำโอ้ย
ตายไหม
ตายตาย
เฮ้ยมันมีรอยเท้าอยู่อ่ะ
น็อกน็อกให้น็อกให้น็อก
มันแค่น็อกนะ
หนึ่งเพชรยิงนิ้วซ้ายไม่ถนัดเลยว่ะแม่งกดไม่ติดเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว บนหาลูกเขียวลูกเขียวมาหาเลย เพื่อนมาเอาคืนมา ที่ผมยืมไป
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
<laughs> ยาน้ำบานเลยนะตบข้างหลังเนี่ย
ไม่มีเลยว่ะ สักก้อนนะ
ไม่มีเลยว่ะ
มีแต่น้ำว่ะ ได้แล้วได้แล้ว
มาเอายาน้ำมา
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
เอาน้ำมันไปด้วยเกะ หมดตรงนี้เคลียร์ ยืนทำไรพ่อหนุ่ม
ขวามี นั่นไง เดินหลอมๆได้สัตว์
ขึ้นรถ
มีอีก
ไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ข้างหน้า
ขึ้นรถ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 
เจ็บ
ไปเลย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 
ตรงไหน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 
มาให้หน่อยมาให้หน่อย
Mark the location
ชุดขาว ชุดขาวตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยอ่ะขับพุ่งไปเจอแล้ว
เกิดอะไรนะเกิดอะไรนะ โอ้ยิงกันไม่โดนเลยอะไรวะ อีกรอบนึง อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
น็อกสอง
ปล่อยปล่อยปล่อย
น็อกสองแล้ว
เฮ้ยจอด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 
ปล่อยปล่อย ตรงไหนอีกตัวงะ
หมดแล้วมั้ง
ยังน็อกอยู่อีก
ยัง
ยางแตกเลยโอ้โห
ปั๊มยาแป๊บ
กระสุนน้อยเกินร้านไอ้ตันไม่ทันไอ้เหี้ยตันเร็วใช่ไหม
ไปมี
ข้างกำแพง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 ยิง ไอ้เหี้ยมอไซค์ทะลุรถ
เฮ้ยเฮ้ย
มอไซค์ทะลุไปครึ่งคันนี่ ตันพากูรอดเลยฮะ
อีกแล้วคนรวยกระสุน
เฮ้ยรู้จักตัว
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยยิงเรียกว่ะ
เฮ้ยเจ็บแม่
ไอสัตว์นี่เล่นลิ้น
เล่นลิ้นไอ้เหี้ย
โอเคได้แค่นี้น้ำมันหมด โอ้แล้วนั่งก็นั่งฟรีน้ำมันก็ไม่จ่าย ขับก็ขับไม่
บอกแล้วอยู่ข้างบน
คิวก็ไม่ได้
อย่าบ่นอย่าบ่นเฮ้ย
ไม่ได้อ่ะไม่ว่างอ่ะเติมแก๊สอยู่
โอ้โห
ทำแอร์อยู่
ข้างหน้า ล็อกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้อีกแล้ว
ล็อกหนึ่ง
ไปเกินฮัลโหล
หมด
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันหนีก
น่าเกลียดูอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ
มันหนีกูไปหายหนึ่งไอ้เหี้ย
ทั้งเกมผมได้แค่2ตัวเองเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
รีวิกไหม
รีวิวเป็นอะไรที่เกลียดจัด
ฮะ
เฮ้ยโอ้ยไอ้เพชรไอ้เวน มาขึ้นรถ น้ำมันไม่มีนะ ช่วยเข็นกันด้วย มันยังขับได้อยู่ สวย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันร้าย
Watch out! Watch out!
หลังต้นไม้
ต้นไหนวะ
เฮ้ยขอเหอะตัวนี้ขอเหอะ จากใจเลยขอเหอะปาสมุกด้วย
โอ้ย1 ล้าน
<laughs> ไม่มีคำว่าล้านอะในเกมเนี้ย
เพื่อนต้องเล่นปืนใหม่
สไนคืออะไรครับเล่นกับตีนี้
อุ้ย
เพื่อนต้องเล่น MG เว้ยเล่นกับที่เนี่ย
อุ้ย
เล่นกับตีนี้สไนคืออะไร เราไม่รู้จัก
ยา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 
รู้จักเทพมั่วระเบิดไหม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงเพื่อนไม่ต้องดึงเพื่อนปล่อยไปปล่อยผมเองผมเอง
แม่นไหม ดึง
เพื่อนปล่อยเลยผมเองผมดึงเอง
ฮะ โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยหนึ่งจัดการ
เฮ้ยยาย
ดึงไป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  ดึงไป
เทพมั่วระเบิด
เฮ้ยโดนแฟดดึงไม่ได้
<laughs> ดูว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือกครับผม
เฮ้ย
ปั๊มยาแป๊บนึงปั๊มยาแป๊บนึงปั๊มยาแป๊บนึงเดี๋ยวคนมาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เฮ้ย
เรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ถูกเลือกเฮ้ยมีรถ
ไม่สื่อ ไม่สื่อแล้วเราอะ
เจอคน
<laughs>
Awesome.
ช่วยกันหารถเก๋
ได้รถแล้วได้รถแล้วเอากระทะตีนมา
ต้องบอกมันนะ
ฮะอะไร อะไรขำอะไร
ไม่เห็นคนไงเมื่อกี้ หนึ่งมันจะปา
ได้ไหม
เจอค
ระเบิดหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวหมดตีเดี๋ยวหมดตี
น
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยรถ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  เฮ้ยกูไม่ได้เป็นคนปามึงดูชื่อด้วย เฮ้ย
เออใช่เบอร์หนึ่งปลาทำไมอ่ะ โอ้เบอร์หนึ่งไม่น่าปลาเลย
ไอ้ตันมึง
แย่นะรู้ไหม
ไอ้ตันมึงไม่ดูชื่อเลยเฮีย
<laughs> เออเบอร์หนึ่งปลาทำไมว่า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหมือนพบเบาะแส
เอา เอาเพื่อน ท่านแน่
เฮ้ยมันไปแอบไหนวะ
เฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะไอ้เคลียร์อยู่ไหนวะ ตัดเลย
<laughs>
รายงานเลยช็อตนี้รายงาน เดี๋ยวรายงานแป๊บนึงรายงาน
เฮ้ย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 ไฟมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยกูนี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เพื่อนผมยิงอยู่เพื่อนรัด
ไอ้เหี้ย
เพื่อนตีกูเพื่อนตีไม่ตายอ่ะถ้าเพื่อนไม่ดึงผมเพื่อนได้คิวแล้วเมื่อกี้
ไม่น่าดึงเลย
เพื่อนไม่ปล่อยให้ตันโดนซ้ำว่าเมื่อกี้
อยู่เอ็นะ ยินดีต้อนรับสู่ด่านนี้
ขึ้นหัวนอน
โอ้ย1 51คิวได้ตอนไหนวะ
บอด ขึ้นหัวน้อย อะไรวะ